ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราไปดูเรื่องนี้กันนะครับเป็นเรื่องของคนต่างด้าวชาวต่างชาติที่แฝงตัวเข้ามาในคราบของนักท่องเที่ยวแต่ว่าอยู่ยาวไม่หลบบ้านหลบเมืองมาทำมาหากินอยู่ในบ้านเราครับเอาเบี้ยกลับบ้านมากินมานอนมาหายใจเข้าหายใจออกอยู่บ้านเราโดยที่เราไม่ได้อะไรเลยครับเหตุการณ์นี้ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจท่องเที่ยวหาดใหญ่ครับกองกำกับการสามกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสามนะครับร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหกและก็ชุดสืบสวนสภ.ตะโหมดจังหวัดพัทลุงนะครับเขาไปตรวจค้นภายในบ้านเช่าหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลแม่ขรีอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงหลังจากที่ได้รับรายงานว่ามีกลุ่มคนต่างด้าวชาวอินเดียมาเช่าอาศัยอยู่และก็อยู่ในประเทศไทยเกินระยะเวลาที่กำหนดนะครับ จากการตรวจค้นนะครับก็พบกลุ่มชาวอินเดียอยู่ในบ้านเช่าหลังนี้ทั้งหมดหกคนนะครับเป็นผู้ชายทั้งหมดบางคนก็เป็นพ่อลูกกันด้วยนะครับพร้อมกับยึดหนังสือเดินทางประเทศอินเดียซึ่งล้วนเลยกำหนดระยะเวลาที่อยู่ในประเทศไทยแล้วบางคนเดินทางเข้ามาตั้งแต่ปีหกสามบางคนก็เข้ามาตั้งแต่ปีหกห้านะครับ ตอนที่เข้าไปจับนี่ตกใจหมดเลยครับนายจ๋าทำไมทำไมจ๋าจับฉันทำไมจ๋านายจ๋าแต่ว่าตำรวจก็บอกว่าฉันมาจับจ้าออกมาเลยจ้า <laughs> จากการสอบถามทั้งหมดนะครับก็ทราบว่าเดินทางเข้ามาในประเทศไทยแฝงตัวในคราบนักท่องเที่ยวครับแต่ได้มาทำงานขับรถเร่ขายไอศครีมนะครับ แล้วก็เปิดห้องเช่ารวมกันอยู่นะครับบริเวณห้องเช่านี่ก็มีรถขายไอศครีมจอดอยู่ด้วยนะครับแม่แต่ก่อนนี้มาขายโรตีแต่ว่าตอนนี้มาขายไอติมเลยจ้าจากนั้นก็คุมตัวส่งสภ.ตะโหมดดำเนินคดีฐานความผิดเป็นคนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยการขออนุญาตสิ้นสุดนะครับแล้วก็เตรียมผลักดันกลับประเทศอินเดียต่อไปนะครับจบแล้วจ้านายจ้าจบแล้วจ้านายจ้าเข้ามาแบบนี้ไม่ได้จ้า และก็น่าจะมีอีกนะครับที่เข้ามาแบบนี้อยู่ยาวครับไม่ได้ครับตำรวจเขาไม่ปล่อยไว้ครับจับกลับประเทศหมดแล้วครับ